สิ่งที่เราทำตามกันมาปัจจุบัน เราทำตามกันมา ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เช่น เทียนส่องธรรม คำว่าเทียนส่องธรรมเนี่ยจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ เพราะว่าสมัยก่อนที่ว่าจุดเทียนส่องธรรมเนี่ย สมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้ เมื่อไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องจุดตะเกียง พอมีคนจีนเข้ามาก็เริ่มมีตะเกียงเจ้าพายุ สมัยก่อนนิมนต์พระไปเทศน์ในวังหลวง ต้องอ่านตามตำราใบลาน พระมองไม่เห็นเขาก็เลยจุดเทียนส่อง เพื่อให้มองเห็นตัวหนังสือ เจ้าไงแน่หรือทงไงกดาวหำแฉก ในกบาอ้อยเทียนส่องธรรม